CIY เทปนี้นะครับเพื่อนๆจะได้เจอเมนูนี้นั่นก็คือหมกหน่อไม้สูตรลับบ้านเชฟน่านนั่นเองนะครับ และนี่คือวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นนะครับที่ต้องทำเลยก็คือว่าเราต้องคั้นใบย่านางสดๆอันนี้คือใบย่านางนะใบย่านาง ไม่ใช่แม่ย่านางนะใบย่านางให้เอามาแช่น้ำซะก่อนสักชั่วโมงหนึ่ง เราจะเอาใบย่านางเนี่ยมา คั้นน้ำของเขาใช้วิธีการปั่นเนี่ยสะดวกสุดเพื่อนๆก็ ปั่นกับน้ำสัก2ถ้วย ใช้ใบ15ใบ จะได้มีความเข้มข้นหน่อยเราปั่น ปั่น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 แรงๆหน่อยช้า พอแล้ว น้ำย่านางจะเห็นในเมนูอีสานพวกแกงเปรอะแกงเห็ดหมกหน่อไม้ลักษณะของน้ำย่านางจะมีลักษณะ สีเขียวเข้มจัดๆเลย เป็นสมุนไพรที่ อาหารอีสานชาวอีสานเอามาใช้กันเยอะมากนะครับ เป็นของที่ขาดไม่ได้บอกเพื่อนๆอย่างนี้เราจะเท กรอง สูตรนี้จริงๆแล้วเป็นสูตรคุณยายนะครับคุณยายเป็นคนชัยภูมิเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นเพเชฟน่านก็มาจากอีสานนี่แหละขั้นตอนต่อไปนะครับที่เราจะทำเนี่ยมีเครื่องแกงเป็นเครื่องแกงเฉพาะของเขานะพริกเม็ดเล็กแห้งหอมแดงกระชายตะไคร้นะครับ ใครจะหยาบใครจะละเอียดก็เอาเถอะนะ หมูสามชั้นเป็น ส่วนผสมที่ให้ความนัว ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมก็โอเคแต่ใส่แล้วเป็นไง อร่อยกว่านะครับเรามีหน่อไม้รวกเนาะหน่อไม้รวกที่ต้มมาแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหน่อไม้2ส่วนหมู1ส่วนก็คือ400กรัมต่อ200กรัมทำไปทำมานะ น้องทีมงานบอกขอเพิ่มหมูได้ไหมอ่ะหมูมันอร่อยมาก เราก็แบบ เพิ่มหมูได้ หั่นท่อน พอคำ อย่าเล็กไปเดี๋ยวละลายไม่ได้กิน กลับมาที่พระเอกของเรานะครับถึงฤดูฝนที่ไรนะ มันจะเกิดหน่อไม้ยาวๆเป็นพันรวกเป็นไผ่รวกนะ มันก็จะได้ หน่ออ่อนของหน่อไม้ออกมาอย่างนี้กว่าจะมาถึงกรุงเทพเนี่ย ก็จะกลายเป็นหน่อไม้ต้ม พร้อมใช้เรียบร้อยแล้วนะครับสำคัญอยู่อย่างเดียวว่าบางทีหน่อไม้มันจะขมนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องชิมแล้วก็แบบเขาเรียกว่าถ้าขมนะลวกน้ำทิ้งหรือว่าต้มสักครึ่งชั่วโมงให้ความขมมันหายไปก่อนเราถึงเอามาใช้เนาะ อันนี้เป็นเจ้าประจำที่บ้านเชฟน่านใช้จากตลาดห้วยขวาง วิธีการก็คือเอาส้อมนะครับเรา จะขูดหน่อไม้อะ ให้เป็นเส้น หั่นโคน แล้วก็โคนเนี่ย เราหั่นด้วยเสียดาย ก่อนที่จะเขาเอาไปใช้ไปลวกก่อนน้ำเดือดสักแป๊บหนึ่งทำความสะอาดหน่อไม้ของเราด้วยนะครับแล้วก็ชิมรสด้วยว่ามันขมป่ะ ทำความสะอาดซะหน่อยนะ พอเดือดนะ ปิดไฟนะครับเดี๋ยวเราเสด็จน้ำอ่ะ ทำอาหารแบบไม่ซีเรียสลงหม้อเลย ใครเป็นลูกอีสานเคยกินเมนูหมกหน่อไม้นะขอเสียงด้วยนะกดไลค์บอกว่าแบบอร่อยยังไงอธิบายมาหน่อยทำไมคนกรุงอย่างเราต้องกิน ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะครับเพราะว่าลักษณะของการหมกหน่อไม้หมกในหม้อแบบนี้จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันทีเดียวปรุงรสทีเดียวหน่อไม้ลงไปแล้วหมูสามชั้นนี่นะ ลงหม้อไป เครื่องแกง โขลกไว้ ลงไป นี่นะ เขาเรียกว่าทำให้ทุกอย่างมันนัวเข้ากันอะต้นหอมนะครับเพื่อนๆหั่นท่อน ใส่ไปให้หมดอะ จะได้ของ อันนี้เขาเรียกว่าพริกอีสานนะไม่ใช่พริกกะเหรี่ยงนะคล้ายๆแต่ว่านี่คือพริกอีสาน พริกอีสานจะมีความหอมเฉพาะตัวของอาหารอีสานนะควรจะหาใช้ ถ้าจะทำเมนูนี้นะ เพื่อนๆเอาคั่วออกแล้วเราโขลกบุบนิดเดียวไม่ได้เอาแบบ ไม่ได้เอาความเผ็ดของมันอะเอากลิ่นของมันเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบุบนิดเดียว แล้วเราก็โยนใส่หม้อไปเขาจะเคี่ยวนัวส่งกลิ่นหอมด้วยกันอะ ปั๊บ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  เสร็จใส่เข้าไป นอกจากนั้นสิ่งนี้คือใบแมงลักนะครับคู่กับอาหารอีสานอย่างหมกหน่อไม้เนี่ยกลิ่นของใบแมงลักจะเข้ากันกับเขามากๆใส่ไปเบอร์นี้เลยเยอะๆ ข้าวเบือนะครับลูกอีสานต้องรู้จักมันคือข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวแล้วเอามาแช่น้ำสัก1 ชั่วโมงโขลกให้เขาฟูมันจะเป็นตัวทำให้คลักหรือข้นนั่นเองโอ้โหขาดไม่ได้นะข้าวเบือนะบอกทุกคนนี้ ข้าวเบือเราจะใส่ไปตั้งแต่แรกเลยอะแล้วก็ แน่นอนนั่นก็คือน้ำปลาร้านั่นเองนะครับเจ้านี้ชื่อว่าชื่อบุญปากบุญปากเป็นบุญปากที่ได้ นะได้ใช้ ใส่ลงไป ปรุงไปเลย โอ้ยเป็นบุญปากแท้ละ หอมมาตั้งแต่เปิดขวด ปรุงรส อีกอย่างหนึ่งด้วยน้ำปลานะครับแค่นั้นเองจบด้วยน้ำยานางไม่ใช่เดี๋ยวเราลืมน้ำยานางเราจ้ะล่ะ น้ำยานางเนี่ยต้องใช้ประมาณสัก2ถ้วย ค่อยๆเติมก็ได้นะครับถ้ามันงวดเกินไปเราเติมน้ำยานางได้ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้คือเสน่ห์ของอาหารอีสานนะ มันคือ การเคล้าเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากันน่ะจากนั้นเคี่ยวให้เขาเข้าเนื้อนะครับ แค่นี้ง่ายๆขั้นตอนต่อไปนะครับง่ายมากๆเดี๋ยวเราจะเปิดไฟ กลางๆปิดฝาหม้อนะครับให้หมกหม้อของเราเนี่ยค่อยๆสุกไปเรื่อยๆ10 นาที10 นาทีเนี่ยหมูจะสุกแล้ว แล้วเราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนต่ออีก 20-30 นาทีเพื่อให้เขาเปื่อยและเครื่องเคล้าทุกอย่างมันเข้ากันได้ดีช่วงหลังคือช่วง 20-30 นาทีให้เพื่อนๆหมั่นคนบ้างนะครับเพราะว่าตัวข้าวเบือคือข้าวเหนียวเนาะมันจะติดก้นหม้อบางทีมันก็จะไหม้ได้ถ้าเราไม่คนเลย ปิดฝาเปิดไฟ ง่ายและอร่อยมากช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราค่อยๆพิสูจน์กลิ่นของการพัฒนาของหมกหน่อไม้ของเราไปนะบอกทุกคนว่า เชฟน่านการันตีความอร่อยเพราะว่าเป็นเมนูประจำบ้านครับอยากให้เพื่อนๆลองทำดูจริงๆบอกเลย ไม่ผิดหวัง วันเวลาผ่านไปนะครับอยากให้เข้ามาใกล้ๆหมกหน่อไม้ที่พร้อมจะเสิร์ฟแล้วเข้ามาใกล้ๆครับเพื่อนๆครับ โอ้โห หอมมากๆหอมมากๆลักษณะของสีเขาจะมีแบบไม่มีความเขียวสดอยู่เลยจะมีความแบบเป็นเขียวคล้ำทั้งหมดเนาะ เราปิดไฟนะครับ อย่าลืมว่าตรงก้นเนี่ยมันจะมีข้าวเหนียวเบือของเราอะนะที่ติดก้นด้วยเพื่อนๆขูดด้วยนะ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละ เอาออกให้หมด ไอ้ยา มีความคลักคลักนัวนัว จัดเสิร์ฟเดี๋ยวมากินโชว์กันเลยปะ สายอีสานชิมโชว์ให้ทุกคนดูนะเนี่ย ควันยังขึ้นอยู่เลย อร่อยมาก โคตรนัวมันกลมกล่อมมันอูมามิ หมูสามชั้นคือดี อร่อยดีว่ะ โจ๊กข้าวเหนียว แล้วเจ้าก็ ป๊าดทำมะคือนะ ตักกิน ใช้มือกินมันก็ยิ่งอร่อยเนาะ บอกเลย กล้าคุยเลยนะบอกว่าคุณยายต้องภูมิใจ เป็นเมนูที่ combination ระหว่างผักสมุนไพร แล้วก็หมูหรือเนื้อสัตว์เนี่ยกลมกล่อมสุดๆนะครับ ลองไปทำตามนะห้ามข้ามขั้นตอนนะห้ามบอกว่าอะไรไม่มีนะเพราะว่า ถ้าทำเป๊ะๆรับรองอร่อยอย่างนี้แน่แล้วบอกทุกคนเลยว่าถ้าเชฟน่านทำหมกหน่อไม้แบบนี้ได้ทุกคนก็ต้องทำได้เช่นกัน Cook It Yourself นะครับ อร่อย